เอาละครับก็ยังอยู่กันที่บูธ Peugeot นะ และผมอยากจะพามาดูอีกรุ่นหนึ่งก็คือ Peugeot PM-01 ครับ รุ่นนี้คือเป็นรถ Naked Roadster ซึ่งจะมีด้วยกัน 2 พิกัดไซส์เครื่องยนต์คือ 125 แล้วก็คันนี้ที่เป็น 300 ครับผม โดย 125 เนี่ยกำลังจะอยู่ 14 แรงม้านะ แล้วก็ตัวพิกัด 300 จะอยู่ที่ 29 แรงม้าด้วยกันครับ ก็เป็นเครื่องแบบ หม้อน้ำนะ หลักๆจุดเด่นของเขาคือเป็นการดึง โลโก้ที่บ่งบอกว่าเป็นความเป็นสิงโตแล้วกันก็คือนี่ครับไฟ daytime ของเขาจะมี 3 เส้น ในแบบของกรงเล็บสิงโตนะครับ เช่นเดียวกับไฟท้ายเห็นไหมฮะ เหมือนตัวรถยนต์เลย ก็คือเป็น 3 เส้นในแบบของกรงเล็บสิงโตเช่นเดียวกันครับ จุดที่ให้สังเกตความแตกต่างระหว่าง 125 กับ 300 คือ แกนโช้คครับกระบอกของมัน 300 จะเป็นสีทอง ถ้าเป็น 125 เขาจะเป็นสีดำนะครับ และแน่นอนครับตัวเครื่องก็จะเล็กกว่าด้วยเนี่ย ตัวเครื่องยนต์ก็จะเล็กกว่า ล้ออัลลอยเป็นขอบ 17 นิ้ว แล้วก็ให้มาเป็นดีไซน์แบบท้ายโล่ง บังโคลนครับก็จะติดอยู่ที่ล้อหลังเลยนะ เป็นสไตล์ท้ายโล่ง ส่วนหน้าจอครับก็จะเป็นตัว แบบจอดิจิตอลสี มีพอร์ต USB ให้ด้วยอยู่ที่ตัว แถวแถวตุ๊กตาแฮนด์จับโช้คเลยครับ แล้วก็ตัวชุดท่อไอเสียนะครับ ถ้าเป็นตัว 300 เนี่ยทรงมันจะออกคล้ายๆแบบ รถสปอร์ตหน่อยฮะ แล้วก็จะมี ปลายไอเสียออกมา 2 ช่อง แต่ถ้าเป็นตัว 125 เนี่ย มันจะเป็น ช่องเดียวแล้วก็ทรงมันจะเป็นทรงกลมๆ สำหรับรายละเอียดอื่นๆนะครับ ก็โช้คเป็น upside down ขนาดแกน 41 มิลนะครับ แล้วระยะยุบเนี่ยอยู่ที่ 125 มิลลิเมตร ด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวครับ ปรับ preload ได้ จานเบรกครับ 280 มิลลิเมตรทำงานร่วมกับคาลิเปอร์ 4 pot เลยนะครับ แบบ Axial Mount ทางด้านหลังครับ จานดิส 240 มิลลิเมตรรูปแบบ Wavy Disc เช่นเดียวกันทำงานร่วมกับคาลิเปอร์ 1 pot ครับ ก็ถือว่าเป็นรถสไตล์ naked ที่ดูแปลกตาดีนะครับ ก็ต้องรอดูกันครับว่า Peugeot ไทยแลนด์จะ นำเจ้า PM01 มาทำตลาดหรือไม่เพราะว่า ในงานนี้เพิ่งเปิดตัว ครั้งแรกแบบ World Premiere ครับ ก็ขอเป็นเท่านี้ก่อนละกันแล้วเดี๋ยวในคลิปต่อไปจะพาไปดูรถอะไรยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ